คำว่าปาตานีที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยมันเป็นคําใหม่มากเลยที่เขาสร้างคําว่าปาตานีขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องการจะให้เป็นคู่ขัดแย้งคําว่าปัตตานีซึ่งถ้าพูดคําว่าปัตตานีอย่างเดียวเนี่ยขบวนการเนี่ยเขาจะเห็นว่าเป็นเรื่องของจังหวัดปัตตานีอย่างเดียวแต่ถ้าพูดคําว่าปาตานีขึ้นมาเนี่ยมันก็มีงานวิชาการบางบางชิ้นนะฮะที่ไปลองรับว,ว่าคําว่าปาตานีมันไม่ไม่ได้หมายถึงจังหวัดปัตตานีอย่างเดียวแต่มันรวมถึงนราธิวาส แล้วก็ยะลาและบางส่วนของสงขลาด้วยซึ่งเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ผิดอยู่เพราะว่าตามหลักฐานทางกวีศาสตร์แล้วเนี่ยสี่อำเภอของสงขลาเนี่ยไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรปัตตนีโบราณเลยนะครับทุกวันนี้นคุณก็รู้อยู่ที่ผมบอกผมเขียนในบทความด้วยซะไม่ว่ากลุ่มขบวนการเนี่ยมันสร้างคําว่าปาตานีขึ้นมาเพื่อแบ่งเขาแบ่งเราระหว่างคนไทยกับคนปัตตนีเนี่ย การที่ใช้คําว่าปาตานีปัตตานีเนี่ยมันต้องการทําให้เกิดสิ่งคู่ขัดแย้งที่ตรงข้ามกันเฉยๆเพื่อหวังผลบางประการหาอ่านได้ครับจากออที่ผมเขียนลงไปในหนังสือนิยสารฟ้าเดียวกันนะครับถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์นะครับมันเป็นเรื่องที่ละเอียดละอ่อนแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็สามารถดูได้พีเลียดแต่ละพีเลียดได้แยกกันอย่างเช่นถ้าปัตตานียุคอยุธยาเนี่ยอ่ะเราอาจจะตอบได้ว่ามันเป็นยุคที่สยามหรือไทยเนี่ยยังไม่ได้มีอำนาจเหนือปัตตานีเด็ดขาดบางช่วงเนี่ยสยามปัตตานีเป็นพันธมิตรกันแต่บางช่วงเขาก็เกิดสงครามกันนะฮะแต่พอมาถึงช่วงสมัยเปลี่ยนถ่ายจากอายุธยาจนถึงทนบุรีรัตนโกสินเนี่ยปริมณฑลทางการเมืองของของ,ของสยามไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะ,ะแผ่อิธิพลไปทางใต้เรื่อยๆนะฮะซึ่ง ส่งผลให้ปัตตานีในสมัยรัชก,กาลที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของสยามโดยสมบูรณ์เราเรียกสิ่งนี้ว่า a n n e x a t i o n ก็คือการผนวกดินแดนไม่ใช่การล่านาณนิคมครับมันคนละเรื่องก,กันกับการล่านคมแบบที่เราเข้าใจของฝรั่งไอเน,นี้ยต้องไปศึกษาไดีๆนะครับคือเรามองว่าต่อให้เป็นคนปัตตานีเป็นคนจีนเป็นคนไทยเป็นคนจังหวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสิทธิทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดมีสิทธิ์จะนั่งรถไฟโบกี้ชั้นเดียวกันหมดไม่เหมือนกับมาลายาที่ต้องแบ่งโบกี้ว่าคนขาวนั่งโบกี้นี้ คนเนทีฟคนมาลายูต้องนั่งโบกี้นี้คนจีนกับพวกอินเดียต้องนั่งอีกโบกี้หนึง่งประเทศไทยไม่มีเรื่องนี้เลย <N> นี่เป็นความแปลกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราศึกษาเอากสารประวัติศาสตร,สสร์หรือใบปลิวของกลุ่มขบวนการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันดีนะครับขบวนการที่ผมหมายถึงคือขบวนการแบ่งแยกดินแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นพูลอบเอียนหรือว่ากลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยมีประกาศฉบับในเลยที่ออกมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ แม้กระทั่งแถลงการของกลุ่มพูลหรือว่าหนังสืออบบระวาบิศาสตร์ของกลุ่มขบวนการเนี่ยพวกเขาต้องการต่อสู้ได้รับเมเดก้าหรือเอกราชจากรัฐไทยเท่านั้นซึ่งผู้ต่อสู้ของเขาก็าคือรัฐบาลไทยที่เป็นตำรวจทหารในยุคนั้นนะครับไม่เคยปรากฏว่าพวกเขาต้องการที่จะแตะต้องสถาบันเบื้องสูงเลยแม้กระทั่งว่าคนในพื้นที่เองอ่ะบางคนเนี่ยเคยเป็นอดีตขบวนการเนี่ยแต่ปัจจุบันเขากลับมาทําอาชีพบริสุทธิ์แล้วฮะเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็ยังเรียก ในหลวงราชการที่กล่าวว่ารายอกีต่อคือรายยอะคือกษัตริย์กีต่อคือพวกเรานั่นก็แสดงว่าจิตสํานึกของเขาของกระบวนการในเวลานั้นเนี่ยไม่ได้มองสถาบันกษัตร,ริย์เป็นฝั่งตรงข้ามเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในหลวงราชการที่สิบเองเนี่ยท่านก็ได้สนใจกิจการศาสนาอิสลามมากดังจะเห็นได้ว่าท่านก็เข้าร่วมเกี่ยวกับพิธีศาสนาอิสลามเนี่ยหลายครั้งมากด้วยความที่ธรรมเนียมหรือว่าประเพณี การปกครองของไทยที่พระหมหากษัตริย์เนี่ยตั้งแต่ทมไมอยุธยาตั้งแต่นู้นเลยฮะคือท่านไม่ได้กีดกันศาสนาไหนเลยนะฮะท่านแต่งตั้งขุนนางต่างาศาสนามาเป็นขุนนางสําคัญสําคัญหลายต่อหลายกลุ่มเลยเช่นตระกูลบุญน,น,นาคเป็นต้นก็แสดงว่าพระหมหากษัตริย์ไทยเนี่ยทรงไม่ได้กีดกันศาสนาใดศาสนาหนึ่งให้เข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองในประเทศนี้หรือแม้กระทั่งห้ามไม่ให้พวกเขามีความเจริญก้าวหน้าในสังคมซึ่งไปดูต่างประเทศนะฮะจะเห็นได้ชัดเลยว่าต่างประเทศเนี่ย ถ้าคุณไม่ใช่ศาสนาเดียวกันกับศาสนาที่พระหมหากาษัตริย์นับถือเนี่ยคุณไม่มีวันได้ขึ้นมาเป็นระดับขุนนางได้หรอกซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราก็มีเห็นแล้วว่าชนต่างศาสนาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองได้อย่างหนึ่งปัญหาเอ,อ้ยพวกนี้เขาพูดไปงั้นแหละไม่เคยอยู่ในพื้นที่คือเหตุการณ์สงบ,งบงบไม่มาเนี่ยผมบอกนะในพื้นที่เนี่ยมันมีทั้งตำรวจทหาร สบตโรมโนเนี่ยพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยมันพื้นที่ที่หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยแข่งกันที่จะเอาชนะว่าใครอะ่ะจะสามารถยุติเรื่องนี้ได้ก่อนดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณพูดว่าเหตุการณ์ทุกอย่างในสามจังหวัดเกิดขึ้นเพราะงบประมาณเนี่ยดึงงบประมาณมาใช้มาผ่านเล่นโดยที่คุณไม่ดูตัวแสดงที่สําคัญที่สุดคือกลุ่มขบวนการเนี่ยแสดงว่าคุณกําลังปกปิดหรือไม่พูดถึงการมีจริงของพวกเขาอยู่ไอ้พวกที่มันพูดอีนะักการเมืองนี่มันพูดอ่ะคือผมอยากรู้ว่ามันพูดมันต้องการอะไร คือสิ่งที่ไปพูดอะแค่เนี่ยพูดให้ประชาชนในพื้นที่มันรู้สึกอุ่นใจไปพูดให้เขาเครียดอะนึกออกไหมไปพูดเรื่องเอกราชแบบเนี้ยแล้วคนในพื้นที่คนกลุ่มน้อยเ็าอยู่ยังไงอะเอกราชแล้วไงต่อเคยพูดกับเขาไหมแล้วยังไงต่อแล้วโครงสร้างเดิมของไทยมันไม่ดีตรงไหนอะบอกกระจายอำนาจแล้วอบจอไม่พอเหรอทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยคุณไปดูเลยฮะอบจอหรือว่ากระทั่งเทศบาลเนี่ยให้อำนาจ กับท้องถิ่นในการลังสรรประเพณีท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยจัดโครงการต่างๆเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะโดยที่ส่วนกลางไม่ต้องยุ่งเลยแล้วมาที่มาพูดเรื่องเอกราชนะฮะผมถามจริงๆอะพูดแล้วมันได้อะไรขึ้นมาทุกวันนี้เนี่ยโครงสร้างการปกครองไทยก็เอื้ออำนาจก,กับการดีเซนเทลไลเซชันก็คือการกระจายอำนาจเยอะแยะไปหมดแล้วนะฮะและที่พูดคําว่าเอกราชขึ้นมาเนี่ยเอกราชเนี่ยในรูปแบบไหนต้องพูดให้เคลียร์เอกราชแบบปกครองตัวเองแบบประเทศนั้นประเทศนี้จะเป็นรัฐอิสลามเหรอหรือจะเป็นเอกราชแบบ สิงคโปร์หรือเป็นเอกราชแบบประเทศที่เป็นประชาไตยซึ่งไม่มีใครเขียทำตอบเลยการที้คุณพูดเขาว่าเอกราชโดยกระตุน้นกระตุ้นกระตุ้นเนี่ยประโยชน์มันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนในพื้นที่ไม่ใช่คนกำปงทั่วไปเลยแต่เป็นกลุ่มขบวนการหรือเปล่า และการที่คุณพูดเนี่ยคุณก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ผมเห็นมีการพูดในขับเฮาพูดใน Facebook พูดใน y YouTube รู้ดีเรื่องปัญหาสามหวัดอย่างนู้นอย่างนี้พูดเป็นฉากฉากว่าต้องการเอการาชธารมสนให้ชาวปัตตานีก่อเอการาชเนี่ยคนพวกนี้เคยอ,อยู่ในพื้นที่หรือเปล่าเคยไปฝังตัวไหมเคยเห็นไหมว่าปัญหาจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นหรือแค่อ่านจากไอ้พวกเพจหนังสือทั่วไปที่เขียนด่ารัฐไทยเฉยๆถ้าอ่านมาแค่นั้นนะผมขอร้องอย่าพูด พอยิ่งพูดมันจะยิ่งเป็นปัญหาครับไม่ต้องพูดถึงเอกราชหรอกแค่ออโตโนมี่เนี่ยเรื่องสิทธิการปกครองตอนเองเนี่ยคุณจะทำนนํำยังไงคนลุมน,น้อยในพื้นที่คนไทยในพื้นที่คนจีนในพื้นที่คนอื่นๆในพื้นที่ที่เข้าอยู่มาตั้งแต่เป็นร้อยร้อปีตั้งแต่สมัยมันพุรุษเนี่ยคุณจะมั่นใจได้ยังไงคนพวกนี้จะได้รับสิทธิเท่ากับที่รัฐไทยตอนนี้ให้อยู่